ขวางเข้ามา
มันเห็นไม่ชัดไงอาจารย์
อยากอะไรเหรอ
มีคาบเดียวนะคะ
เฮ้ย รู้สึกเหมือน นี่ใช่ปะ
ใช่เล็กลงไปเรื่อยๆนั่นแหละเล็กเล็กและเล็กและเล็กและ
เนี่ยเล็กละ เนี่ยเล็กละ
เออเอาเอาออกมาก่อนแล้วค่อยมาขูดดีไหม
ผ่าให้มันยกได้ได้ไหมหรือว่าเอ้ยให้มันให้มัน
ให้มันขาดจากกันอ่ะ
เลื่อนเอาใบมีดเลื่อนขึ้นมาดิพี่ดันใบมีดขึ้นมาเพิ่มดิ
อย่าตัดขาดนะเว้ย
นี่เหรอ
ขอถ่าย
นี่เหรอ เส้นเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่นี่ไงไม่หนาวอยู่เนี่ยเห็นนะ
ไอ้หว่างอย่าบีบเน่นดิ
กูผ่าแม่ง
อะไรล่ะคูลี่ กูเห็นจนกูชินแหละไอ้เหี้ย
เออชินละ
ตลาดแม่งชอบมีไอ้สัสทำไมมันมีน้ำลายวะ
มันไม่ใช่น้ำลายมั้ง ไอ้เหี้ยเหมือนปอดคนอะแม่งเป็นเป็นรูอากาศอะเป็นเม็ดกลมๆอะ
ฟองอากาศ
เออ
อี
กูมองไม่เห็นแล้วครับ อาจารย์ครับ
มึงนั่งเลยแล้วมึงก็ค่อยๆหา
พี่บอกมาหาให้กูไหม
แล้วมึงจะรู้ว่ามันหายากขนาดไหนเส้นเลือดเหี้ยเนี่ย
กูอยากหาอยู่
คือ หาเส้นใหญ่เจอเว้ย แต่แม่งเล็กลงเรื่อยๆไงปัญหาไง แล้วกูหาไม่เจอไงเนี่ยเห็นปะพอมึงเจอเส้นนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วแม่งก็หายไปเลย
เป็นกระเทยเล่นอะไรทุเรศมากเลย
เจ๊เฮ้ยทีแล้วรู้แล้วเว้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแหกค่อยๆแหกตัวนี้ออก
ค่ะโลก
เห็นไหม
ตีหน้าพังเลย
ออกแล้ว
ตรงนี้เหรอ
เออ
กดเลยนะ
เดี๋ยวค่อยๆออกเพราะมันเห็นป่ะเห็นเส้นป่ะล่ะเนี่ยเส้น
ไม่เห็นกูกดไปแล้วอะ
อีกปิดประตูให้หน่อย
อย่าบอกนะกูหาไปโดนอะไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
จานดูมันดี มันยืดหยุ่นได้ด้วยอ่ะ
เห็นตกใส่หัวกูนะ
โดนปะวะทำไมมันมีรูๆเนี่ย
กูว่ามันไม่โดนนะเว้ย
กลุ่มนั้นน่ะมันไล่มาตั้งแต่
ขาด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 
เนี่ย คือตรงเนี้ยมันเหมือนจะเจอแล้วอะอาจารย์เนี่ยเห็นป่ะขาวๆ แต่พอไล่ไล่ไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เล็กแล้วก็หาย
สุดที่ตรงเนี้ยแล้วก็หายไปเลย
หญิง แม่
ว่าปอดแตกน้ำเลือดเด็นใส่หน้ากูแน่เลย
ปอดหมู
ไอช่วยหาหน่อยดิ
ขอโทษค่ะ
แม่งมันเหมือนเจอเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเส้นอะไรวะ เส้นอะไรวะ เส้นอะไรวะ
เหมือนเจอแม่งก็สุดหายไปเลย
เส้นอะไรวะเส้นอะไรวะขาวๆเนี่ย ใช่ป่ะ
ซูมเข้าไปเส้นอะไรครับ
เจอไหมอะพี่
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ
เอ้ย เหมือนจะใช่
เหมือนจะใช่แต่ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่น่าใช่ละไอ้เหี้ยแล้วกูจะหายังไงเนี่ย
หนุบไหมหวังมันนิ่มเหรอ
หาไม่เจอว่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็บีบเล่นอยู่นั่นแหละ
หรือเยอะหัวใส่ถุงมือล้างมือ
กูไม่มีอะไรท
อ่ะบีบปอดกับไอ้หวังเล่น
เราไม่ไม่เท่าเทียมนะมีอยู่ห้าคน
เย็นเย็น
ดูไอ้หวังดิ
มันหมดเวลายังวะ
นั่งบีบปอดเล่น
กูก็อยากให้หมดแหละ กูหิวข้าวแล้ว แต่กูเห็นไอ้เหี้ยเนี่ยกูจะแดกข้าวไม่ลง
เนี่ยไก่ปะนี่
ไก่ปันนี
เอ้ยเส้นเส้นเส้น
เพิ่ม
ฮะ
หมดเวลายังวะ นู่นอะตรงบอกว่าวนาฬิกา
ไหนหมดเวลายัง
เลขเจ็ดจะหมดเวลาแล้ว
ที่เขาไปต้มเกาเหลาเขาเอาตรงนี้ไป
อาจารย์จะหมดเวลาแล้วอ่ะ
หาไม่เจอเลยมึง
ไม่รู้ไม่เคยกินปอด กินไม่เป็นเด้อ
อาจารย์สำเร็จทำไมมันยากเย็นเหลือเกิน
ไอ้เฮียนี่บ้านขายก็เหลาปะเนี่ย
ก็มันทำโอ้ยเลอะ มันมีอันเดียว
อาจารย์ได้เตรียมมาจากบ้านปะ
ไม่ได้เตรียมเขาไม่ได้บอกอ๋อเตรียมมาแค่ปอดกับปลานินอ่ะ
เลือดทะลักแล้วพี่
อาทิตย์หน้าเอาไส้เดือนไปต้องเก็บ
ไส้เดือนเลยถึงอ่ะปักหมุดมันแล้วลูกค่ะ
อ่าจะอ้วกห้าตัวจ้ะ
มันต้องเอาอาทิตย์ครึ่งอาทิตย์สัตว์ลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ยาว
ก็เมื่อวานเนี้ยอะดูลำไส้ลำไส้เล็ก ยาวมากเลย
แค่นี้ป่ะขาวๆเนี่ย
ต้องถามจานดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ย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 ขาวๆเห็นป่ะ
แข็งแข็งๆอ่ะลองลองให้มันลึกกว่าเนี้ย
โอ้ยกูว่าใช่เพราะมันโยงมาจากตรงนี้
มันโยงมาจากนี้
โอ้ยแบวอ่ะ
เออมันโยงมาจากตรงนี้
แล้วมันก็สุดที่ตรงเนี้ยอีกแล้วอ่ะมึงดูดิเนี่ยเล็กๆเนี่ยมันสุดที่ตรงเนี้ย
มันสุดแค่ตรงนี้เหรอ
แต่ต้อง
เออ
โอ้ยอีดอีดขาไม่ได้อีด
นี่อาจจะยังไม่สุดก็ได้ว่ะ
แต่กูแค่มองไม่เห็นใช่ป่ะล่ะ
แต่แค่ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะ เห็นตรงเนี้ย มันเหมือนจะมีต่อ
ไอ้เส้นเส้นขาวๆเนี่ยนะ
เออเหมือนจะมีต่อ
เล่นแล้ว ระวังติดนิ้วนะนี่
ไอ้โจ ไม่ใช่โจนี่หว่าโอ้โห
สองนิ้วด้วยดอกอุ้ยสองนิ้วมันขับไปอ่ะ
เลือดไหลแล้ว
เราดูดิ
ได้แค่นิ้วเดียว
กูว่ากูได้ไปเรียนแพทย์แล้วมั้ง
เหมือนอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ยสองนิ้วมันอีโออ้าวอันนี้ให้อยู่
นั้นพังไปแล้ว
ตัดลีดอกนะขนาดนั้น
ตรงนั้นพังเลยเหรอ
ตัดขาดไปตั้งแต่
อ่ะกลุ่มเรามีความพยายามค่อนข้างสูง
เนี่ยเนี่ยเออค่อย
เอ้ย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 เส้นเล็กๆตรงนี้เว้ยเฮ้ย
ต้องผ่าข้างบนขึ้นไปอีกก็ได้นะ ถ้ามี เพราะว่าข้างบนมันต้องมี
กูตัดตรงนี้ชุบออกไปนะ
เอ้ยแต่
เพราะมันไม่มีเนี่ยเห็นไหมมันหลอดอยู่ตรงนี้
เออ ตัดชึบออกเลย ตัดปอดแล้วครับ
อีดอกตัดตัดตัดปอดหมูได้อย่าตัดนิ้วตัวเอง
เนี่ย
รู้ เคยหั่นหมูวะ
ใช้มีดป่ะ นี่มันคัตเตอร์
เออ กูขอโทษ
ลำไย
ไอติม ถ้ากูมีมีดนะกูจะง่ายกว่านี้มากเลย
เคยนัดร้อนแล้วอะ
น้องแม่เห็นแล้วอีดอกโคตรฟิตเลยอ่ะ
คุณครับ
โอ้ยแม่มันใส่อยู่ด้วย
สุเทน สุเทน
คุณจะคิดครับ
สุเทน วันนี้เล่นส่วนไหน
ลองมือพวกมึงนะเว้ย มือกูไม่เป็นไรแต่ระวังมือพวกมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยว
ถ่ายรูปไว้แล้วใช่เปล่า
ตอนเนี้ยครับ
ถ่ายรูปไว้
ยังเลยครับ
ในใบงานมันจะมีให้แปะแล้วก็ชี้
เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายตอนนี้เลย ถ่ายตอนนี้ก่อนพี่
ชิบหาย ตัดโดนอะไรวะ นั่นไงชิบหายแล้วไง เอ้ยแต่หลอดนี้เราไม่ได้ใช้หลอดนี้เราไม่ได้ใช้
เดี๋ยวนะขอถ่ายตอนนี้ก่อน
ได้เวลาแพทย์หญิงแล้ว
ว่าแล้วไอ้เหี้ยตัดโดนอะไรแข็งๆ
เดี๋ยวพี่พี่พี่เอาคัตเตอร์ออกก่อน
อาจารย์อะไรมันไหลไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก็เลอะเดิน
จานดีนะ โอ้โหหลอดนี้ไม่ได้ใช้ ไปตัดโดนหลอด แต่หลอดนี้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้แกล้ง
หลอดหลอด
ช่วยหนูเอง
เนี่ยหลอดเห็นว่าหลอดนี้ไม่ได้ใช้ฟูลี่ช่วยหน่อย
โอลี่
โอ้ทำไมโอ้
มันมีเหรอ จะหมดเวลาแล้วค่ะ
หมดแล้วเนี่ย กูกูเลาะมาถึงโคแล้วเนี่ยเนี่ย หมอพีหมอพี นี่กูเลาะมาถึงนี่ละอ่ะกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย มันมาถึงแค่เนี้ยแล้วมันก็หายไป เนี่ย
มันก็หายไป
กูข้องใจมากเลยสองฝั่งมากเลยเนี่ยสองฝั่งเนี่ย เนี่ยมาถึงแค่เนี้ยแล้วก็หายไป เนี่ย เนี่ยจานเนี่ยสองข้างเลย
ทำไมกลุ่มนี้มันดูสะอาดจังวะทำไมกลุ่มกูมันดู
อะไร
ไอ้กลุ่มนั้นมันจิ้มอย่างเงี้ย
แก ใกล้แล้ว
จิ้มจิ้มให้มันพุนอะ
ดูว่ามันจะเละก็เพราะไอ้หวังบีบเนี่ย
ไอ้หวังบีบเล่น
จานนี้ที่เขาไปทำอันนี้ป้าทำแกล้งหมู
หรือว่าเป็นเพราะเราเป่าอ่ะ แต่เราข้างเนี้ยมันพองมากกว่าแต่เรามาผ่าข้างที่มันไม่ค่อยพอง
ซุปข้าวมันไก่อย่างเนี้ย แกเราจะได้หรือยังอ่ะ
เออว่ะ เพราะข้างนี้พองเยอะสุดเล่นไหม
ข้างนี้พองเยอะแต่เรามาผ่าข้างพองน้อย
ลองลองไปหรอ
มึงจะลองอีกข้างหนึ่งเหรอ
ไม่ต้องแล้วพอแล้วลูกนั่นแหละอันนั้นเส้นนั้นแหละ
มึงดูก่อนจะได้ค่านี้ลำบากมาก
อย่าเล่น อย่ามาแย่ง
จานมันสุดแค่เนี้ยอ่ะ
มันเปื้อนพื้นมันเปื้อนพื้น
เจอกันสิ่งนี้นะ
จานหาไม่เจออ่ะ
นี่เห็นไหม
มันอยู่ดีๆก็หายไปจาน
เดี๋ยวอยู่ไปดูกลุ่มโน้นไป
จานเนี่ย
เราไม่ทำ
จานเนี่ยจานดูดิ จานเนี่ย
จานค่ะ
เนี่ยจาน เนี่ยมันมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็
จานร้าน
หาย
มองไม่เห็นอีกเลย
นี้ใช้อีกป่ะ
อ่ะก็ตัดตัดอันอื่นออก
อ่ะเนี่ยเนี่ย
ตัดอันอื่นออก
อันอื่นนี่ตรงไหน
เนี่ย ตัดตรงนี้ออกไปเลย
ตัดตัดพวกนี้ออกเอาเอาแค่เส้นเอาแค่เส้นเดียวพอ
เอาแค่เส้นนั้นแหละเออ
จานตัดนี่เลยเหรอ
ไปดูกลุ่มโน้นไปไปดูกลุ่มโน้น
อาจารย์ร้านนี้จะใช้ ไม่ได้ทำหรอก ไปดูกลุ่มอื่นกลุ่มเรา กับผมแก้มแก จานดูดิเส้นมันเล็กมากอ่ะ
อืม
จนมันแยกไม่ออกว่าเป็นเส้นไหนอ่ะ
มันก็แตกแขนงไงเหมือนต้นไม้อะเหมือนรากต้นไม้อะเออ นั่นแหละ มันก็จะเล็กลงไป
โอ้ตาตา
ระวังขาดนะ